อ่าเดี๋ยวนี้ก็ได้ส่งเรื่อยๆนะครับปลาแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาได้ลง อืม อันนี้เป็นสายกัดเหมือนกันไม่ใช่สายสวยงามอยู่นี่ไม่ได้เน้นสวยงามครับเป็นสายกัดอันนี้เป็นตะวันออกมาเลบวก เชื้อห้าสิบอ่าอันนี้ กัดสองกัดนี้ หางอย่างเดียวอ่าตัวที่ว่าอยู่กับตัวเองนี่หางอย่างเดียวสองตัวอ่าชนะมา เอ่อการกัดนี้ก็เราก็มีลงในรายกลุ่มอยู่อ่าต้องดูเอาครับ อ่า เป็นกัดหางนี่มันเน้นหางเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเก้าสิบอืม บางตัวมันก็สวยหางไปโผล่ไปอย่างนั้นแหละ อืม เป็นในตะวันออกบวกมาเลบวก เชื้อห้าสิบอ่าเป็นสายกัดเร็วกัดหางเร็วอ่า ต้องดูในไลน์กลุ่มครับเพราะว่าอ่าคนที่ไปเขาไปกัดมาชนะเขาลงในไลน์กลุ่ม อืม อันนี้เป็นใต้แก้มเขียวอ่าอันนี้เป็นลูกค้าสั่งแล้วคู่นี้อืม อันนี้กัดในไลน์กลุ่มนี่เขี้ยวยาวสุดๆอืม อ่านี่เป็นตัวเมียตัวเมียมันยังเล็กๆอยู่เลยอ่าเล็กๆเดี๋ยวตัวผู้ถ่ายดูไอ้เขี้ยวยาว อืม อืม มันจะออกคล้ายๆปลาเชื้อห้าสิบอ่าแต่ว่าความเร็วย้ำแผลอ่าสูง มันเป็นแสงอันนี้เนาะมันเลยถ่ายไม่ชัด พวกหม้อนี่ก็ส่งเรื่อยๆครับอ่ามันแต่ว่ามันทำไม่ทัน ก็จะฮีบขนาดฮิปโปยังเหลืออยู่ตัวเดียวแล้วตอนนี้อ่าสายฮิปโป อ่า เหลือตัวเดียวแล้วหมดบอ พี เอ็ม ครึ่งตัวหางก็พอมี อ่าฝากติดตามด้วยครับเหลือแต่ปลารอเช็คอันนี้เป็นปลารอเช็คที่ว่าเอาขึ้นมาแต่ละบ่อแต่ละบ่อรอเช็ค ตัวนี้ติดจองนะตัวนี้อ่าเพราะว่า หน้ามันแหลมเหมือนเหมือนในทุ่งใต้เชื้อเชื้อไม่เยอะอืม ถ่ายตัวนี้ให้ดูมันก็ว่ายหลบหน้าหลบหลังอยู่ ไอตัวเชื้อฮะแก้มเขียว ได้แก้มเขียวแก้มเขียวสุดเบอร์ เชื้ออินโดอินโดที่มาผสมมันก็เป็นอินโดที่ต้องหน้าเขียวเหมือนกันอ่า มันจะเป็นอ่าเชื้อ เชื้อปลาหม้อนี่ สองชั้นอ่า โอเคครับ